เวียดนามมารับซื้ออยู่ทางอันโคกเจริญพี่น้องมื้อนี้ เอารถพ่วงมายัดเอาเต็มพ่วงรถพี่น้อง ซื้อทั้งงัวทั้งควาย อยู่โคกเจริญพี่น้องมื้อนี้วันเสาร์
อันนี้ก็เต็มรถด้วยกันนะครับ
อันนี้ก็เต็มเหมือนกันเนาะ ไทยก็เต็มเวียดก็เต็มพี่น้องนี่ รถพ่วงพุ่นนี่ แม่กับลูก มันก็ลำเลียงมาพี่น้อง อ้วนๆเด้อเน้นอ้วนๆพี่น้อง อ้วนๆผู้ใดมีเลยแกมาเลย วันเสาร์พี่น้องวันเสาร์ กับวันอังคารมันก็มาซื้อประจำมื้อนี้หลายอยู่มื้อนี้ แต่ง่วนก็สิบ่แม่นบัก แห่ลอยเพิ่นบ่ กำลังขึ้นพี่น้อง ยังซื้อประจำอยู่ ส่งออกเวียดนาม นี่พี่น้องอ้วนๆเลยเน้นอ้วนๆเด้พี่น้อง บอกว่าเน้นอ้วนๆ จักตัวแล้ว ขึ้นแล้วสองสาม ผู้ใดมีอ้วนๆเอามาขายพี่น้องแต่ว่าราคาก็ยังซ้ำเก่าแหละพี่น้อง ราคายังว่านะขยับราคาเนื้อ ตามสภาพ ตัวอ้วนก็ได้ราคาดี แต่ว่าตัวจ้อยเพิ่นตัวผอมมันบ่ซื้อพี่น้อง
ใช่ครับตัวละ10,500นี่เพิ่งรถนี่
อันผอมมันบ่เอาเพิ่นเอาแต่อ้วนๆ ไปขึ้น แต่ว่างัวแม่ก็อ้วนดีพี่น้องตัวอ้วน งัวแม่ อันนี้ก็แม่อ้วน จักบาทละซ้ำขาย บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ แต่ว่าอ้วนๆ 20,000 ขึ้นแล้วเนาะ นี่พี่น้อง ฟังนี่พี่น้องซื้อมาซะร่วมรวบร่วมมาพี่ฟังพี่ ถึงงัวถึงควาย นี่ก็หลายตัวอยู่ แล้วคอยทยอยเอาขึ้นรถ ลำเลียงมา บ่หน่อยเด้พี่น้อง ตามราคาตามสภาพ หันอ้วนก็แพงพี่น้องหันจอยก็ถือเขาเอาเนื้อราคาเนื้อ เดี๋ยวรอขึ้นพี่น้อง ขึ้นได้ใช้ได้โต มันคอยจัดเขาเจ้าจัดเที่ยเดียวว่าได้ไปจัดอีก ขั้นหนึ่งก็จะได้40-50 ตัวพุ่นดิอู้ ลังมาใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆ ตลาดเป็นมารับซื้อทุกนัดนะพี่น้อง ตลาดนัดวันเสาร์ กับวันอังคาร เพิ่นมารับซื้ออยู่ตลาดเลยบ่ต้องไป น่ายาก ผู้ใดมีรถก็แก่มาขายได้ หรือว่าหันบ่มีมาก็ฝากในห้อยเพิ่นมาขายพี่น้องนี่ แต่ว่าเน้นอ้วนๆอย่าผอมผอมเพิ่นบ่ซื้อให้ ไอ้ โอ้พี่น้อง ไปอ้วนๆเลยนี่ ขึ้นเอาไม้มาแง่ไม้มาแง่ ไม่แง่ไม่แง่ถ่ายมัน เออไม่น้อยๆน่ะในมันมีเหล็กอันอยู่ข้างในนั่นน่ะ ห้อยโลดไปใส่คือบ่เห็น ผู้อันบังคับงัวดีๆนั่น อย่าถอยหลังเด้อย่าถอยหลังเด้ไปขึ้นลูกละขึ้นขึ้น
จับแล้วนี่ เกียบอย่าเฝ้าลงมาดึงล็อก
เออ เพิ่นย่านเด้ตัวนี้ ไปขึ้นขึ้น ไปเที่ยวเวียดพุ่นไป เออนี่เดี๋ยวห้อยยงนี่ มา มันอยากไปเวียดบ่ ไปขึ้นไป นี่โยกๆนี่ย่างเร็วๆขึ้นเลยนี่ไปละไม่ต้องบ่เก็บ เออขึ้นง่ายๆใช่ไหมเพิ่นว่า ขึ้นง่ายกำไรหลายเลยแล้วว่า เออเห็น <laughs> เป็นได้ห่างแล้ว โอ้บางนี้อีนี่แห้งอ้วนพี่น้อง นี่ แม่มันใหญ่ๆในการพี่น้อง ฮอด3บ่ซ้ำนี่ บ่ฮอดหรอกเนาะ2ปลายพี่น้อง2กว่ารุดรอด3อยู่ แต่ว่า มันสงสัยมันมีปัญหาบ่มีลูกเขาจะเอามาขายเป็นงัวเนื้อพี่น้อง งัวเนื้อ นี่อ้วนๆพี่น้องอ้วนๆเพิ่นมักอ้วนๆเขาจะบ่ได้ขุนอีก เขาเจ้าก็ เอาไปก็ส่งเขาโล่งขาโล่งเชือดโลดพี่น้อง มื้อนี้เฒ่าแก่ขึ้นเองเลยลูกน้องบ่อยู่ เฒ่าแก่ได้ดึงขึ้นเอง ลูกน้องบ่มา ลูกน้องค่าเลี้ยงงัวบ่มาโอ้ยสนสนสน โอ้อันตรายเลย <laughs> โอ้แม่นี่ก็บึกเลยนี่ บักคุณแห้งโหดบักนั่นแห้งใหญ่ โอ้ โอ้ จักหมื่นละบักนี่
73,000ครับ
โอ้ 73,000 เบิ่งรถพี่น้อง งัวมันก็ตัวอ้วนๆมันก็มีราคาเด้พี่น้องก็ราคาก็ดีเด้ 73,000
มันเบิดเลยเบิดก็ประมาณแล้ว
73,000 ใหญ่ๆบึกๆเพิ่นก็เอาพี่น้อง ผู้ใดมีใหญ่ๆแล้วมาเลยพี่น้องเพิ่นซื้ออยู่เพิ่นซื้อให้อยู่
มันนั่งผิดมอง
ไปเอาขึ้นคันใดแล้วนี่
ยักษ์ว่า
บ่ โอ้ เพิ่นเอาไว้ซะก่อนแล้วค่อยเอาขึ้นตัวนี้อันนี้ก็เวียดคือกันนั่นล่ะ ไปขึ้นมา ไปเวียดพี่น้อง กำลังลำเลียงออกมายังหลายอยู่พี่น้องพุ่นน่ะแม่นเบิดเลยแถวนี้ คือว่าเพิ่นเน้นอ้วนๆก็คือว่าต้องไปขุนอีกพี่น้องก็คือ เอาเข้าลงเชือดไปเลย มันบ่ได้ขุนยาก เพราะว่ามันบ่เสียเวลา คือช่วงนี้งัวมันราคาต่ำเขาเจ้าบ่ขุนกันแล้ว มีแต่ซื้ออ้วนๆไปเลยก็เข้าลงเชือดโลด ใกล้สิเต็มแล้วพี่น้อง เขาเจ้าจ่ายเงินทั้งนั้น เคลียร์เงินเพราะว่าเงินนี่ต้องรับพร้อมกันเด้พี่น้อง รับพร้อมกันเงินเขาเจ้าเคลียร์เงินอยู่พี่น้องเล่อ้วนๆมันสิตันๆ แต่ว่าเพิ่นว่ามันหลายเจ้าพี่น้องพู้นเจ้าหนึ่งก็มีหยังคือกัน เพราะว่า เห็นเวียดมาหลายเจ้าอยู่พี่น้องว่ามันเจ้าเดียวนี่ โอ้แม่นี่แม่ งามๆเลยแม่นี่มันมันบ่นี่ มันบ่ เนาะคืองามๆทรงดีๆอยู่แม่งัวแม่หัวรุนแม่ น้อยๆจังซี่ก็มันเนาะ นี่พี่น้องเพิ่นมักคือหยังอ้วนๆจังซี่ ขึ้นไป ใกล้สิเต็มแล้วเครื่องแล้วเครื่องหลายแล้วคอนแล้ว ใกล้สิเต็มแล้ว มันจักแถว1แถว2 3 4 5โอ้มันหลายแถวเด้นี่ แถวละ4ตัว อ่ะ แม่เล่ เอามือนี่แม่หลาย มือนี่เพิ่นได้งัวแม่หลายแต่ว่ามันอ้วนพี่น้อง ลำเลียงขึ้นอยู่ งัวเล่ กำลังลำเลียงขึ้นพี่น้อง คู่มือมือละพ่วงละพ่วง
ว่าเดี๋ยวเที่ยงบ่ายสามยังแข่งหาได้
อ่ะ ซุ่มหน่อยนี่ขึ้นก้อนเพิ่นว่า ตัวใหญ่คัดไทย ตัวนี้ใกล้สิเต็มแล้ว ใส่น้อยๆขึ้นซะก่อน เอาใหญ่คัดท้ายพี่น้องซุ่มใหญ่ๆเอาซุ่มหน่อยเต็มกล้องแล้ว เอาใหญ่ยืนคัดท้ายไว้ เริ่ม แล้วอีกแถวหนึ่งก็สิเบิด แถวละ4พี่น้องแถวละ4 1 2 3 4 5 6 7แถว นี่เอาซุ่มใหญ่ๆบิ๊กๆนี่อัดท้าย ไปขึ้น ตัวนี้ 73,000เฉพาะตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้ก็จะ40,000แล้วไปขึ้นง่ายตัวใหญ่ๆขึ้นง่าย เวิบ เขาเจ้าซื้อหลายเจ้าได้พี่น้องว่ามันเจ้าเดียวเด้ แต่ว่าเขาเจ้าขนส่งไปน้ำกันพี่น้องมันมีห้อยหลายคนเขาเจ้าซื้อน้ำกันมาซื้อน้ำกัน ก็ซื้อไปเวียดนั่นแหละแต่ว่าหันซื้อของไผของมัน เวลาส่งก็คือขนส่งไปน้ำกันน่ะมันเต็มรถไปน้ำกันพี่น้อง ก็คือไทบ้านเฮานี่แหละมาซื้อก็หลายๆคนซื้อน้ำกันพี่น้อง แต่เฮามันเพิ่นมันซื้อข้ามน้ำข้ามทะเลเนาะข้ามประเทศมันต้องได้ใช้รถคันเดียวพี่น้อง มันขี่คันไผคันมันบ่ได้เด้มันเปลือง เต็มแล้วบาดนี้เอาซุ้มใหญ่อัดเต็มแล้วบาดนี้นี่ ซุ้มใหญ่ๆนี่เสียบท้ายนี่พอดีแน่น นี่ ใหญ่ๆมาอัดท้ายพี่น้อง จบ มันใหญ่มันเต็ม มาเข้าไป ขวางเอาขวางเอาบ่ ขวางเอาเนาะมันยืนง่าย เอาเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย เพราะว่ามันใหญ่มันยัดหลายอย่าง มันเต็มแล้วมันอยู่ยาก เรียบร้อยพี่น้อง เหลือแม่เพิ่นบาดนี่เอาแม่เขาอันนี้ลูกเพิ่น